อมจะเป็นโตคั่นกลางเวลาที่เจ้าเสียใจ เวลาที่เจ้าต้องการอ้ายก็พร้อมจะเข้าไปอ้ายพร้อมจะเป็นโตสำรองเวลาที่เจ้าฮ้องไห้อ้ายนี้จะเข้าไปเช็ดน้ำตาให้เจ้าเลย
สบายดี สวัสดีจากอเมริกานะคะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปป.ลาว แล้วก็ FC ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมา reaction เพลงนะคะ เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลงคั่นกลางนั่นเองค่ะ เป็นเพลงใหม่เลยนะคะ เพิ่งปล่อยมาเลยค่ะ เป็นเพลงของน้องกู๊ด GX2 นั่นเองค่ะ เนื้อหาเพลงจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปฟังกันเลยนะคะ ว่าจะสนุกแค่ไหนนะคะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องกู๊ดนะคะ ก็กดไปเลยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามผลงานของน้องกู๊ดนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์นะคะ แล้วก็เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่นะคะ ที่คอยติดตามผลงานและคอยเป็นกำลังใจให้เมย์นั่นเองค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์นั่นเองค่ะ จะสนุกแค่ไหนไปฟังกันเลยค่ะ ดนตรีมาก็เพราะแล้วนะคะแล้ว คั่นกลางค่ะ วันนี้อากาศดีเลยนะคะ GX2 นี่นะคะก็วิวก็สวยๆเลยนะคะ
เจ็บ เจ้าบอกว่าเจ้านั้นเจ็บ เจ้าบอกว่าเจ้าจะเลิกแต่ว่ายังคบกับมันอยู่ ฮู้เจ้าเองนั้นก็ฮู้อยู่ ว่าเจ็บจากคนคนนั้นแต่ว่าเป็นหยังคือบ่ถอยมา
เจ็บก็ยังรักเนาะ
เจ้าเห็นข้อยเป็นเพียงโตระบาย เป็นยาบรรเทายามเจ้าบ่สบาย เจ้านั้นฮักมันเจ้าสิเป็นสิตาย เจ้าถูกมันตีจนว่าแก้มเจ้าลาย แต่ว่าอ้ายพร้อมเป็นโตระบาย เป็นโตสำรองยามที่เจ้าฮ้องไห้ถ้าบ่เหลือไผเจ้าก็
พร้อมเป็นตัวสำรองเลย
call มาหามื้อใดเจ้าท้อเพียงเจ้านั้นนั้นอ้ายพร้อมจะเป็นโตคั่นกลางเวลาที่เจ้าเสียใจ เวลาที่เจ้าต้องการอ้ายก็พร้อมจะเข้าไปอ้ายพร้อมจะเป็นโตสำรองเวลาที่เจ้าฮ้องไห้
พร้อมเป็นตัวสำรองเลย
อ้ายนี้จะเข้าไปเช็ดน้ำตาให้เจ้าเลย ขอเพียงแต่เจ้าเอ่ยมาอ้ายนี้จะไปรักษา เวลาเจ้ามีน้ำตาอ้ายจะเข้าไปเช็ดให้เอง เจ้าบ่ต้องย้านเด้อการดาว่าเจ้านั้นจะเหงา อ้ายพร้อมทุ่มเทให้เจ้าต่อให้อ้ายเจ็บอ้ายก็ยอ ม
เจ็บก็ยอม
เพื่อเจ้า
วันนี้มาแนวเสื้อเชิ้ตเลยนะคะน้องกู๊ดเนาะ
เอ้ย ตัวข่อยก็ฮู้ดีว่าเฮาเป็นเพียงหมู่กันเพราะว่าในหัวของเจ้าคงคิดได้เพียงส่ำนั้นแต่ข่อยเป็นหมู่สนิทที่คิดไปไกลกว่าซ้ำต่อให้ข่อยเว้าออกไปเจ้าคงจะบ่อยากฟังเจ้านั้นต้องใช้ชีวิตอยู่แบบซ้ำๆแต่เจ้าก็ยังต้องทนอยู่กับคนนั้นอ้ายเป็นตัวซ้ำห้องแต่อ้ายก็เจ็บเด้อ baby ขนาดกระปูมันกัดมือก็ยังบ่เจ็บส่ำนี
กูไม่เจ็บสักนี้เลย
้ถึงแม้ว่าทรมานกับอารมณ์แบบนี้ที่ต้องแอบฮักน้องนาง Yeah yeah แอบฮักเจ้ามาตั้งนานแต่บ่กล้าว่าออกไปเพราะย้านว่าจะเสียใจ Yeah yeah ฉันอ้ายขออยู่ข้างๆเป็นตัวคั่นกลางเวลาที่เจ้านั้นเสียใจ Yeah yeah เมื่อใดจะมีน้ำตาก็ขอมาเดี๋ยวอ้ายสิไปหาจะเป็นตัวคั่นกลางเวลาที่เจ้าเสียใจเวลาที่เจ้าต้องการอ้ายก็พร้อมจะเข้าไปอ้ายพร้อมจะเป็นตัวสำรองเวลาที่เจ้าฮ้องไห้อ้ายนี้จะเข้าไปเช็ดน้ำตาให้เจ้าเลยขอเพียงแต่เจ้าเอ่ยมาอ้ายนี้จะไปหักษาเวลาเจ้ามีน้ำตาอ้ายจะเข้าไปเช็ดให้เองเจ้าบ่ต้องย้านเด้อการดาว่าเจ้านั้นจะเหงา
เป็นตัวสำรองเลย
อ้ายพร้อมทุ่มเทให้เจ้าต่อให้อ้ายเจ็บอ้ายก็ยอมอ้ายพร้อมจะเป็นตัวคั่นกลางเวลาที่เจ้าเสียใจเวลาที่เจ้าต้องการอ้ายก็พร้อมจะเข้าไปอ้ายพร้อมจะเป็นตัวสำรองเวลาที่เจ้าฮ้องไห้อ้ายนี้จะเข้าไปเช็ดน้ำตาให้เจ้าเลยอ้ายพร้อมจะเป็นตัวคั่นกลางเวลาที่เจ้าเสียใจเวลาที่เจ้าต้องการอ้ายก็พร้อมจะเข้าไปอ้ายพร้อมจะเป็นตัวสำรองเวลาที่เจ้าฮ้องไห้อ้ายนี้จะเข้าไปเช็ดน้ำตาให้เจ้าเลยขอเพียงแต่เจ้าเอ่ยมาอ้ายนี้จะไปหักษาเวลาเจ้ามีน้ำตาอ้ายจะเข้าไปเช็ดให้เองเจ้าบ่ต้องย้านเด้อการดาว่าเจ้านั้นจะเหงา อ้ายพร้อมทุ่มเทให้เจ้าต่อให้อ้ายเจ็บอ้ายก็ยอม เพื่อเจ้า
ทำหน้าทะเเลนทะเลนเลยนะคะน้องกู๊ดนะคะนี่นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงคั่นกลางของเมย์นั่นเองค่ะร้องโดยน้องกู๊ด GX2 นะคะเป็นเพลงใหม่เลยนะคะเมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยจะชอบแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์นะคะเพลงนี้นะคะเพลงลาวเนี่ยนะคะเขาก็ จะมีเนื้อหาประมาณ จีบกันแอบรักอกหักประมาณนี้นะคะเพลงนี้นะคะก็สื่อให้เห็นว่าแอบหลงรักผู้หญิงคนนึงนะคะผู้หญิงเขาก็มีแฟนอยู่แล้วนะคะก็แอบชอบหลงรักมานานแล้วนะคะแต่ว่าผู้หญิงอ่ะก็โดนผู้ชายทำร้ายนะคะก็อยากจะไปซับน้ำตาอยากไปดูแล take care เอาใจใส่นั่นเองค่ะนี่นะคะก็น่าสงสารจริงๆเลยนะคะผู้หญิงเขารักกันเนาะเขาก็ไม่มาหาเรานั่นเองค่ะเนาะก็อยากให้สมหวังนั่นเองค่ะความรักเนี่ยมักเล่นตลกกับเราเสมอนะคะคนนึงรักกับคนนึงคนนึงไปรักกับคนนึงประมาณนี้นะคะแต่ว่าความรักก็เป็นสิ่งสวยงามนะคะเมย์ก็ขอให้ทุกคนนะคะได้เจอกับรักแท้นั่นเองค่ะแล้วก็ขอให้เจอคนที่ดีๆด้วยนะคะนี่นะคะวันนี้น้องกู๊ดก็ใส่เสื้อมาเป็นแนวเสื้อเชิ้ตเลยนะคะดูเป็นผู้ใหญ่เลยนะคะแต่ว่าเสื้อน้องกู๊ดอาจจะเป็นลายยับยับนิดนึงนะคะอาจจะเป็นเสื้อตัวนี้แบบนี้ของเมย์นะคะมันออกจะยับยับนิดนึงนั่นเองค่ะแต่ว่าก็น่ารักดีนะคะถ่ายทำบรรยากาศก็ดีนะคะกล้องก็ดีมากๆเลยค่ะหน้าชัดหลังเบลอเลยนะคะเสียงน้องกู๊ดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะต้องยกนิ้วให้เลยนะคะเสียงดีมากๆเลยค่ะเพลงนี้นะคะก็เพิ่งปล่อยมาเมย์ก็ขอให้เพลงของน้องนะคะปังปังปุริเย่นั่นเองค่ะปังขึ้นไปทะลุ100 ล้านวิวเลยนะคะถ้าใครนะคะยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งเตือนน้องของน้องนะคะก็กดเข้าไปเลยนะคะเดี๋ยวเมย์จะทิ้งคลิปไว้ข้างล่างให้ค่ะจะได้คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามผลงานของน้องกู๊ดนั่นเองค่ะแล้วถ้าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะกดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์นะคะแล้วก็เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่เลยนะคะที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์นั่นเองค่ะถ้าหากว่าวันนี้นะคะเมย์พูดอะไรผิดไปนะคะเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะใครอยากให้เมย์นะคะทำคลิปอะไรนะคะเพลงอะไรนะคะก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะแล้วเมย์จะมา reaction ให้นะคะวันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ bye bye โชคดี
พร้อมจะเป็นโตคั่นกลางเวลาที่เจ้าเสียใจ เวลาที่เจ้าต้องการอ้ายก็พร้อมจะเข้าไปอ้ายพร้อมจะเป็นตัวสำรองเวลาที่เจ้า